สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะคะ มาพบกับครูแป้งนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ ในวันนี้นะคะเราขึ้นหน่วยการเรียนรู้ใหม่ หน่วยการเรียนรู้ที่ 6 นะคะ เรื่อง ดินในท้องถิ่นของเรานะคะ ในวันนี้เนี่ย เรามาเรียนกันในเรื่องรู้จักดินค่ะ ค่ะจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะ ข้อที่1นะคะ นักเรียน ต้องบอกกระบวนการเกิดดินได้นะคะ ข้อที่2นะคะ นักเรียนต้องเขียน แผนภาพกระบวนการเกิดดินได้นะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายข้อที่3 นักเรียนต้องมีความใฝ่เรียนรู้และมุ่งมั่นในการทำงานค่ะ ดินนะคะ นักเรียนเป็นส่วนสำคัญในการดำรงชีวิตของเรานะคะ ในรอบๆตัวเราเนี่ยก็มีดินอยู่ หลายแหล่งนะคะ ดินแต่ละที่ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกัน แต่นักเรียนเคยสังเกตไหมคะว่าส่วนประกอบของดินนั้นมีอะไรบ้าง ดินเนี่ยจะประกอบไปด้วยเศษหิน ซากพืช ซากสัตว์ ผสมอยู่ในเนื้อดินนะคะ แล้วก็มีอากาศและน้ำแทรกอยู่ตามช่องว่างในเนื้อดินนะคะ หากแบ่งดินที่มีความเหมาะสมต่อการปลูกพืชทั้งหมดเป็น 100 ส่วนเนี่ยจะพบว่า มีเศษหินหรือองค์ประกอบที่ ไม่มีสิ่งมีชีวิตต่างๆเนี่ยจะแบ่งเป็น 45 ส่วน น้ำ 25 ส่วน อากาศ 25 ส่วน แล้วก็ซากพืชซากสัตว์หรือองค์ประกอบที่มีชีวิตเนี่ย 5 ส่วนนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราดูกระบวนการเกิดดินกันนะคะ นักเรียนดูนะคะ ดินเกิดจากการผุพังของหินและ แร่ เนี่ยจะผุพังและสลายตัว เป็นวัตถุต้นกำเนิดดินหรือเรียกว่าอนินทรีย์วัตถุนะคะ แล้วก็ซากพืชซากสัตว์นะคะจะเน่าเปื่อย กลายเป็นฮิวมัสหรืออินทรีย์วัตถุนะคะ จากนั้นใช้เวลาหลายล้านปีจนเกิดเป็นดินนะคะ นอกจากนี้นะคะในดินก็จะมีน้ำและอากาศแทรกอยู่ ในช่องว่างระหว่างเม็ดดินด้วยนะคะ มอบหมายงานในวันนี้นะคะ ให้นักเรียน เขียนกระบวนการเกิดดิน ลงในสมุดนะคะ ให้เขียนว่าดินเกิดจากอะไร แล้วก็วาดรูปกระบวนการเกิดดินด้วยนะคะ ระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ นักเรียน สำหรับวันนี้ ก็จบบทเรียนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ